นี่นะคะทุกๆคน อันนี้ก็คือปูหลังจากที่ <laughs> เราต้องต้มอ่ะ เพราะว่าเราไม่มีซึ้งนะคะ ซึ้งมันเล็กไปนะคะ นี่นะคะ เราก็เลยต้องต้ม เสียดายเหมือนกันเนาะ ไข่มันทะลักออกมานะคะ เดี๋ยวกุ้งนะคะ เรากำลังอบอยู่นะ เดี๋ยวกำลังรอกุ้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือหน้าตากุ้งของเรานะจ๊ะ โอ้โห นี่นะคะ นี่นะ ตัวใหญ่ๆเลย กำลังร้อนๆ ดูกล้ามเขานะคะ นี่ ใหญ่มาก ใหญ่กว่ามือเราอีกเนาะ มาค่ะ กินกัน มาค่ะทุกคน มากินกัน อันนี้มันเป็นน้ำที่แบบว่ามันไหลออกมาจากตัวปูอ่ะ โอ้ เสียดาย นี่นะคะ กุ้งของเรา ย่างในเตาอบนะคะ เพราะว่าข้างนอกอากาศไม่ค่อยดี นะจ๊ะ มา วันนี้เราขอใส่ถุงมือ เพราะว่ากินแบบไอ้นี่ทีไรแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ <laughs> จะบอกว่าไม่มีอุปกรณ์ใช่ไหม เรามีสากนะคะ พี่เขาบอกว่าห้ามใช้สาก แต่เราไม่มีอุปกรณ์ไม่มีที่หนีบจริงๆนะคะ เราก็เลยต้องใช้สากนะคะ ใช้สากเป็นตัวช่วยนะจ๊ะ อุ้ยมามามาโอ๊ย เริ่มจากตัวกุ้งก่อนแล้วกันนะ นี่นะคะ กุ้งอันนี้เราเพิ่งเคยทำกินครั้งแรกนะคะเนี่ย ขออนุญาตตักราด ขอที่มันกุ้งก่อนนะคะ โอ้ เราว่าเราน่าจะย่างนานไป แต่อร่อยค่ะ ดูมันเขานะคะ เธอ ดีมากเลยอ่ะ 3ตัว1กิโลนะคะ อันนี้ ผักไม่มีนะคะ เสียดายไม่มีที่หนีบเนาะ นี่นะคะ ดูกล้ามเขานะคะ นี่นะคะ ไซส์นี้นะคะ โอ้เห็นไหมน้ำไหล ไซส์นี้นะคะ อยู่เมืองไทยราคา 7,500 บาทนะคะ ในร้านอาหารนะคะ แต่เราได้กินในราคาที่ถูกมากๆนะคะ ราคาที่เราสามารถจับต้องได้นะคะ 7,500 ก็เนาะ มันอร่อยอ่ะ เนื้อมันหวานอ่ะ <laughs> โอ้ยจกกุ้งก่อน จะอิ่มไหมเนี่ย จะอิ่มก่อนไหม ดูเนื้อเขานะคะ แบบเนื้อแบบเด้งๆเลยนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ปั่นไว้รอเมื่อวานนะจ๊ะ เหมือนจะขึ้นสวรรค์เลยอะ เบย โอ๊ย เนื้อมันจะต่างจาก lobster มากเลยเนาะ lobster เนื้อมันจะเหนียวกว่านะคะ พูดนะโอ้ว้าว้า ไปกินร้านอาหารตัวหนึ่งก็ใช่ว่าจะถูกๆเนาะ หมดแล้วนะจ๊ะ หมดแล้วนะคะ อร่อยนะ เราได้มา3ตัวนะคะ 3ตัว1กิโลนะคะ 58 ฟรังก์นะคะ มา เรามาดูพระเอกของเขาดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตหักเขา โอ้ ดูกล้ามปูกับหน้าอีฉันนะคะ ใหญ่พอๆกันเลย ปูนี้ออกมาเป็นเส้นๆ ทำยังไงจะกินเหลือคะ บอกดิฉันหน่อย โอ้ ผู้ใดได้ยินเสียงก็อย่าว่ากันนะคะ โอ้โห ดูขาเขาขาเล็กๆเขานะ อันนี้มันเป็นปูเนื้อนะคะ ไม่ใช่ปูไข่นะ แต่มันก็มีไข่แหละ <laughs> แต่ไข่มันอะเพราะว่าเรานึ่งนะคะ เราไม่ได้นึ่ง เราเอาไปต้มใช่ไหม แล้วเสร็จอะ ไข่มันนะคะ ไหลลงมาอยู่ในถ้วยนี้หมด เสียดายมากเลยอะ แต่ก็เดี๋ยวเราเอาน้ำจิ้ม มันก็มีเหลืออยู่หลงเหลงนะคะ ได้อยู่นะ ถ้านึ่งนะคะ เราคงจะได้กินในนี่มัน กินมัน กินไข่มันเนาะ แต่อันนี้มันเป็นตัวผู้นะจ๊ะ ดีนะที่ใส่ถุงมือ โอ๊ย พระเอกของเขานะคะ ไม่ได้อยู่ที่เนื้อเนาะ มันอยู่ที่กล้ามนะคะ คุ้มไหมเนี่ย กับการกินแบบนี้เนี่ย ถ้าใครไม่อยากแกะนะคะ ต้องไปที่ร้านอาหารให้เขาแกะให้ พี่เขามีร้านด้วยนะ โอ้ ดูนี่ค่ะ ดีนะที่ใส่ถุงมือ เสียดายอ่ะ เพราะว่าเราต้มมันไง มันก็เลยแบบ เละ จะบอกว่าเละอ่ะ แทบจะไม่ต้องกินน้ำจิ้มเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อมันหวานนะ คือจะบอกว่า <laughs> สภาพเละมาก เดี๋ยวเราจะขอแกะกล้ามก่อนนะคะ โอ้ ต้องใช้สากแล้วล่ะค่ะ สากช่วยคุณได้นะคะ มันก็โอเคนะ แบบว่า แล้วก็อย่าทุบมันแรงนะคะ ก็จะได้แบบนี้ โอ้โห ขออีกหน่อย เดี๋ยวน้องเขาจะเละเกินไปนะคะ ค่อยๆ คือเปลือกเขาแข็งอะ โอ้โห นี่นะคะ มาเป็นแผ่นแบบนี้เลย เลิศค่ะ สากก็ช่วยเราได้ ปั้นลกหน่อยนะคะ Thank you.
You eating already or just cooking?
Yeah, I'm cooking.
Okay.
Of course, I not eat raw. Wow. เมื่อกี้ผัวเดินมาถามว่า เธอได้คุกไหมวะสัน ฉันก็คุกตัว ทุน่ะ มาค่ะ มากินกล้ามอันนี้เข้ากัน โอ้ อันนี้คือครั้งแรกเลยนะคะ ที่ดิฉันได้กินปูกล้ามใหญ่ขนาดนี้นะคะ คิดถึงแม่จังเลย แต่แม่กินอาหารทะเลไม่ได้นะคะ ตอนนี้ คุณหมอสั่งห้าม โอ้ยดู ปูเยี่ยวได้ เราเคยเห็นแต่คนอื่นเขาไปกินเนาะ ตามร้านอาหาร แต่ถ้าร้านอาหาร เราคิดว่าเราคงไม่กินหรอก เราแกะไม่เป็น อายเขา กินอยู่บ้านแบบนี้นะคะ สนุกกว่าเยอะ นั่งกินชิวๆ จิบน้ำเก๊กฮวยอะไรอย่างงี้ โห อู้ เนื้อเด้งมากค่ะทุกคน อู้ มาค่ะ น้ำมาจากไหน เนื้อแน่นมาก ความสุขของการกินนะคะ มันอ่ะ ขาใหญ่ขาสุดท้ายนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆเล็มขานี้ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเราจะจกขานี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ลองตัดไอตัวของกุ้งนี้ให้ดูนะคะ อันนี้เราย่างเอาเนาะ มันก็จะแห้งๆนะคะ ใช้สากทุบก็ทุบเบาๆ เราเคยไปบ้านเพื่อนที่อิตาลีแล้วเขามีไอ้ที่หนีบใช่ไหม กินอาหารทะเลที่หนีบปูนะคะ ใช้ไม่เป็นหนีบนิ้วตัวเองค่ะ อุ้ยนี่ ดูนี่ มันคืออะไรเอ่ย ดุกดิกดุกดิก หวานอ่ะ มาเป็นแท่งๆเลย <laughs> นี่ อันนี้อร่อย คือดีมาก เพราะว่าถ้าเราย่างมันจะแห้งๆ ถ้าแบบนี้เราต้ม ถ้าเรานึ่งมันน่าจะโอเคกว่านี้ แต่อันนี้เราต้มนะคะ อุ้ยอันนี้อร่อย โอ๊ย เจ็บ อันนี้กล้ามใหญ่มาก ว้าว กินมันแบบนี้แล้วกัน อุ้ย มันชอบหล่น นี่ ขาเขาใหญ่มากเลยนะ แต่พี่เขาบอกว่าท่านนึ่งนะคะ ให้นึ่งนานๆเนื้อมันจะได้แน่นๆ แต่ว่าเราเอาต้มเนาะ อย่างที่บอกจะได้ มันแบบว่า ลอยไปตามน้ำที่เราต้มหมดเลยอะค่ะ เสียดายมาก ความใหญ่ของเขา ขาเขาใหญ่จริง ว้า <laughs> ใหญ่มาก ดูสิ เกือบเท่าฝ่ามือ เริ่มจะอิ่มแล้วนะคะ กุ้ง1ตัวใหญ่ๆ แล้วก็ ปูอีก1กิโลนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับปูตัวใหญ่ๆเนาะ นี่นะคะ กระดองเขานะคะ เท่าหน้าเราเลยนะ เห็นหน้าเราไหม ดูนะ เห็นหน้าเราไหม <laughs> เท่าหน้าเราเลยนะคะ นี่นะคะ อร่อยมาก ฟินอยู่คนเดียวเลยนะคะ ตอนนี้ก็ขอตัวไปแกะขากุ้งขาปูต่อก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอาไข่ปัญญาอ่อนยังไงก็ไม่รู้อะ